เฒ่า เฒ่าแล้วค่ะ ดูนี่ ดูซะก่อนค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะมีแต่ดอกงามๆ พุ้นแม่นเบิดเลยค่ะที่เฮาอันนั้นไว้เนาะ พุ้นน่ะ เฮาคูถังเอาไว้นั่นค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะเก็บตรงนี้เนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง แม่นเบิดแล้วค่ะ พุ้น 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 ทั้งพุ้นก็แม่นค่ะ เดี๋ยวเฮาเก็บอยู่นี่ก่อนเนาะ ว้าย เฮ็ดจั่งใดจะไปเบิด โอ้ย หม่องนี้เต็มตาเฮาพอดี งามค่ะพี่น้อง มือ งามแฮง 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 โอ้ย สะออน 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 แม่นเบิดเลยค่ะ นี่ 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 อือหือ ฮะ เฮ้ย กองไว้ งามคัก เห็นไหม งามคักพี่น้อง โอ้โหย งาม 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 เอ้ย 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 งามคัก อื้อหือ เห็ดป่านี่อย่างงามเลยพี่น้อง มึงขาเพิ่น เห็นปะ มึงขาเพิ่น เอาให้มึงกัน มึงขาเพิ่น มึง โอ้โห บ่อยากจูบปากแฮง ย่านพี่น้องหนวกหู นี่ อย่างงามเลย เดี๋ยวจะเอาเลี้ยงไว้ให้มึงเนาะ นี่ ขึ้นเป็นสันเป็นสันเลย อื้อหือ งามคัก อื้อหือ ป่าข้างในเฮาเคยไปเอาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นหัวแต่เกิดค่ะ เพิ่นเกิดอยู่ข้างนอกทางเนาะ เฮาก็จะเก็บเอาค่ะพี่น้อง เก็บเอา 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 สะออน สะออนแฮงเนาะ งามคัก ดูขานี้ ดูขานี้ มึงดอกนี้ สิเต็มตาแล้ววันนี้ เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้ว พุ้น แม่นเบิดเลยค่ะ ค่อยๆ เอาเฮา